วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเรื่องเล่าจากใจนะคะ พอดแคสต์ของเรามักจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ โดยใช้หลักคิดแบบ first principle thinking ซึ่งจะช่วยให้คุณได้มองเห็นปัญหาและเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตจากหลากหลายมุมมอง เพื่อให้ชีวิตของเราทุกคนได้มีจิตวิญญาณของการใช้ชีวิตที่แท้จริง มาร่วมรับฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ไปพร้อมกับเรานะคะ ช่วงนี้ฉันบังเอิญเลื่อนฟีดไปเจอโพสต์และวิดีโอมากมาย พร้อมกับประโยคที่ว่า เด็กที่เคยเป็นอัจฉริยะ พอได้ยินคำว่า เคยเป็น แล้วมันรู้สึกเจ็บปวดจริง ๆ นะคะ ลองกดเข้าไปดูช่องคอมเมนต์ มีคนเห็นด้วย และแสดงความรู้สึกเดียวกันเป็นพันๆข้อความเลยค่ะ คุณเอเล่าว่า สมัยก่อนเคยเป็นนักเรียนตัวแทนจังหวัดมา สี่ ปีซ้อน พอขึ้นมัธยมปลาย ผลการเรียนกลับแย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งสอบปลายภาคเรียนสุดท้าย คะแนนยังไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยกลางๆ ได้เลย ส่วนคุณบีก็เล่าถึงพี่ชายคนหนึ่ง สมัยหนุ่มๆ ก็เป็นนักเรียนดีเด่นของตำบล ช่วงต้นยุค เก้าสิบ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยยากมาก แต่พี่ชายกลับสอบได้ที่หนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ แต่แล้วก็ต้องหยุดเรียนกลางคัน ผู้คนลือกันว่า พี่ชายเรียนหนักมากจนสติแตก ตอนนี้ถูกญาติจับมัดไว้ ใช้ชีวิตอย่างทรมานอยู่ในมุมบ้าน ยังมีเด็กหนุ่มสาวจำนวนไม่น้อย ที่โพสต์ข้อความว่า เด็กที่เคยเป็นอัจฉริยะ ตอนนี้ค่อยๆ กลายเป็นคนธรรมดา หรือตอนนี้พวกเขากำลังดิ้นรนกับวิชาที่เคยภาคภูมิใจ พอได้ยินแล้ว ฉันก็อดสงสัยในใจไม่ได้ว่า เป็นคนธรรมดาไม่ได้เลยหรือไงกันนะ แต่จริงๆ แล้ว วิชาที่ฉันเคยเก่ง ยิ่งลงลึกก็ยิ่งพบว่ามันไม่ง่ายเลย ความรู้มันกว้างใหญ่ไพศาลนัก เมื่อก่อนตอนเรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียน แค่เข้าใจไวยากรณ์และ tense ได้ไม่กี่ตัว ขยันท่องศัพท์ในหนังสือเรียนให้หมด ก็สามารถนำไปใช้ทำข้อสอบได้คะแนนค่อนข้างดีแล้ว แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เลือกเรียนเอกภาษาอังกฤษ และแม้ว่าจะเคยเป็นนักเรียนสายศิลป์ภาษาอังกฤษที่เก่งระดับมัธยมปลาย แต่ฉันก็อดที่จะตกม้าตาย และตกตะลึงกับปริมาณความรู้มหาศาลที่ต้องเจอในสภาพแวดล้อมใหม่ ๆ ไม่ได้เลย มีใครที่เรียนเอกภาษาอังกฤษแล้ว เคยต้องวาดแผนภูมิต้นไม้ เพื่อวิเคราะห์องค์ประกอบในประโยคที่ซับซ้อน ไปพร้อมๆ กับความสับสนงุนงงบ้างไหมคะ ในชั่วโมงเรียนการแปลแบบพร้อมกัน simultaneous interpretation ฉันนั่งอยู่ในห้องโดยสารเล็กๆ ฟังเสียงท่านวิทยากรชาวอินเดียบรรยายไป จดบันทึกไป พร้อมกับตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองไป แล้วก็แอบปาดน้ำตาไปด้วย ฉันไม่กล้าอ้างว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะหรอกนะคะ แต่ฉันคิดว่ามีบางสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจากเรื่องราวที่เพื่อนๆเล่ามา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อความคิด และพฤติกรรมของตัวคุณเองค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ช่องเรื่องเล่าจากใจ ได้นำพอดแคสต์ตอนนี้มานำเสนอค่ะ เรื่องนี้คงไม่เป็นไรเลย หากคุณมองว่านี่คือจุดสำคัญในการทบทวนตัวเอง เพื่อนำตัวเองกลับเข้าสู่เส้นทางเดิม แต่ทว่าในการแบ่งปันเรื่องราวส่วนใหญ่คำบ่นคร่ำครวญกลับมีอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ ความสิ้นหวัง การถอนหายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ขอให้คุณลองหยุดคิดและถามตัวเองดูว่า คุณเป็นอัจฉริยะจริง ๆ หรือเปล่า และสาเหตุที่คุณกำลังถดถอยลง เป็นเพราะตัวคุณเอง หรือมีปัจจัยอื่นใดอีก ก่อนอื่น เราควรมาทำความเข้าใจความหมายของคำว่าอัจฉริยะกันก่อนนะคะ คนที่เป็นอัจฉริยะมักถูกเข้าใจว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ ความรู้หรือทักษะที่โดดเด่นเหนือกว่าคนทั่วไป และสร้างอิทธิพลอย่างกว้างขวางในสาขาของตนเอง การเป็นอัจฉริยะไม่ได้หยุดอยู่แค่การประสบความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความสามารถในการก้าวข้ามขีดจำกัดปกติ การเปิดทางไปสู่แนวทางใหม่ๆ หรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ผู้ที่เป็นอัจฉริยะมักจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย และค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่ก้าวล้ำ เมื่อพูดถึงผู้ที่เป็นอัจฉริยะ ก็ต้องกล่าวถึงบุคคลอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้มีชื่อเสียงจากทฤษฎีสัมพัทธภาพ และผลงานที่เป็นรากฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หลายสาขา เขาไม่เพียงแต่โดดเด่นในความเชี่ยวชาญเท่านั้น แต่ยังมีแนวคิดเชิงปฏิวัติ ซึ่งช่วยเปลี่ยนมุมมองของมนุษย์เกี่ยวกับจักรวาล หรือสตีฟ จ็อบส์ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมและการออกแบบผลิตภัณฑ์ เขาได้รับยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ และวิสัยทัศน์ด้านการออกแบบประสบการณ์ของผู้ใช้ ในสาขาจิตรกรรม เราต้องกล่าวถึงเลโอนาร์โด ดาวินชี อัจฉริยะผู้รอบรู้ในยุคเรเนซองส์ เขาไม่เพียงแต่เป็นจิตรกรอัจฉริยะด้วยผลงานอย่างโมนาลิซาหรือพระกระยาหารมื้อสุดท้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ วิศวกร และนักปรัชญา เขาเป็นแบบอย่างที่โดดเด่นของความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณแห่งการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง และยังมีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี ผู้สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง นักประพันธ์เพลงอัจฉริยะ หรือเด็กอัจฉริยะที่มีความจำยอดเยี่ยมในรายการ The Little Big Shots ทั้งหมดล้วนเป็นผู้ที่อัจฉริยะทั้งสิ้น โปรดทราบไว้นะคะว่า การยกตัวอย่างบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อดูถูกความสำเร็จที่คุณได้เคยทำมาเลยค่ะ สิ่งนี้เพียงต้องการย้ำเตือนให้คุณระลึกไว้ว่า โลกภายนอกมันกว้างใหญ่มากคำว่าอัจฉริยะ บางทีอาจยังเป็นแนวคิดที่ห่างไกลเกินกว่าที่เราจะสามารถนำมาบรรยายตัวเองได้อย่างมั่นใจด้วยซ้ำ กว่าจะกลายเป็นอัจฉริยะได้อย่างแท้จริง และรักษาสภาพนั้นไว้ได้ บุคคลที่กล่าวมาข้างต้น ยังต้องการปัจจัยเสริมอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความอดทน สภาพแวดล้อมทางการศึกษา ความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการปรับตัว การมองเห็นและคว้าโอกาส หรือแม้แต่โชคชะตา ผู้ที่เป็นอัจฉริยะคือผู้ที่ยืนอยู่บนเวที มีแสงสปอตไลท์สาดส่อง และรายล้อมไปด้วยเสียงชื่นชมยินดีอย่างท่วมท้นจากผู้ชม แต่การที่จะได้ไปยืนอยู่ใต้แสงแห่งความสำเร็จนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เมื่อพูดถึงสาเหตุที่เด็กซึ่งเคยเป็นอัจฉริยะกลับค่อยๆ ถดถอยลง ไม่ก้าวหน้าเหมือนแต่ก่อน ต้องกล่าวถึงทั้งปัจจัยส่วนบุคคลและปัจจัยภายนอกค่ะ เหตุผลแรกที่ต้องพูดถึงคือ เมื่อคนเราหลงคิดไปเองว่าตัวเองมีความสามารถมากเกินจริง พอความฝันสลายก็จะสูญเสียความมุ่งมั่นในการพยายามไปได้ง่าย ๆ ค่ะ เมื่อก่อนด้วยความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่มีอยู่ในมือ เราอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นราชา แต่ที่จริงแล้วนั่นเป็นเพียงราชาตาบอดเท่านั้นค่ะ เราเข้าร่วมการแข่งขันระดับหมู่บ้าน ระดับตำบล ได้รับการยกย่องในบัญชีทองของหมู่บ้านและชุมชน นั่นเป็นสิ่งที่มีเกียรติแน่นอนค่ะ ต้องมีก้าวเล็กๆก่อน ถึงจะไปถึงแท่นแห่งเกียรติยศได้ แต่ทว่าเมื่อคนเรายังเยาว์วัยมักจะหลงติดอยู่กับความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น จนเกิดภาพลวงตาว่าตัวเองมีพลังอำนาจมากมาย เราไม่รู้หรอกว่าในหมู่บ้านหรือตำบลอื่นก็มีคนเก่งๆ เต็มไปหมด เมื่อก้าวพ้นจากบ่อน้ำเล็กๆ นั้นไป การแข่งขันในระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ หรือแม้แต่การแข่งขันระดับโลก นั่นล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันของเหล่าผู้มากความสามารถ แต่เรากลับมั่นใจในตัวเองเร็วเกินไป พอได้ก้าวเข้าสู่สนามรบจริง เราก็ต้องผิดหวังอย่างรุนแรง และเจ็บปวดกับการตระหนักว่าตัวเองไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นเลย เมื่อสูญเสียความมั่นใจ ถ้าไม่มีหลักยึดทางใจที่มั่นคง ก็ยากที่จะรักษาจิตวิญญาณแห่งความพยายาม เพื่อพัฒนาความสามารถที่เรามีอยู่ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเด็กหลายคนที่ตอนเด็กมีความสามารถ แต่กลับพึ่งพิงสติปัญญาของตัวเองมากเกินไป คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว เรื่องอะไรๆก็แก้ไขได้ง่ายดายไปหมด จากนั้นเด็กเหล่านั้นก็ค่อยๆ ละเลยคุณสมบัติ และความพยายามที่สำคัญอื่นๆไป เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทาย พวกเขากลับขาดความสามารถในการรับมือ และขาดความอดทน จึงค่อยๆ สูญเสียข้อได้เปรียบของตัวเองไป ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ล้วนเกิดขึ้นได้ และเมื่อพบเจอเรื่องราวที่ไม่เป็นไปตามแผน เด็กที่มีความรู้แต่ขาดทักษะในการรับมือ ก็จะสับสน ว้าวุ่น ไม่รู้จะรับมือกับความเครียดอย่างไร จึงง่ายที่จะตกอยู่ในความตื่นตระหนก ความกลัวและความล้มเหลว ที่มาถึงพวกเขาอย่างรวดเร็ว จึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะ ในหนังสือเรื่อง Outliers เรื่องของความสำเร็จของ Malcolm Gladwell มีการอ้างอิงไว้ว่า พรสวรรค์อาจทำให้คุณโดดเด่น แต่การฝึกฝนต่างหากที่จะพาคุณไปสู่จุดสูงสุด แม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งหลายประเด็นของผู้เขียนในหนังสือเล่มนี้ว่า มีความคิดเห็นที่เอนเอียงไปด้านเดียว แต่แนวคิดที่เน้นย้ำถึงความขยันหมั่นเพียรในการฝึกฝนว่า แม้แต่อัจฉริยะก็ไม่ควรหยุดเรียนรู้ ก็ยังคงได้รับการยอมรับจากคนส่วนใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ผู้ที่มี ไอ คิว สูง แต่มีระดับ อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ต่ำ ก็ยากที่จะรักษาความสำเร็จไว้ได้ค่ะ ผู้ที่มี ไอ คิว สูง มักมีอารมณ์ที่รุนแรง มีพฤติกรรมหุนหันพลันแล่น หรือแม้กระทั่งพุ่งเข้าสู่สถานการณ์โดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา หากมี ไอ คิว สูงแต่ อี คิว ต่ำ คนเหล่านี้จะรับมือกับอารมณ์ที่รุนแรงของตัวเองได้ยาก มันอาจครอบงำทำให้คนคนหนึ่งควบคุมตัวเองได้ยาก และโมโหง่าย โดยทั่วไปแล้ว เมื่อตกอยู่ในสภาวะนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะหันไปพึ่งพาสิ่งเสพติด หรือวิธีการที่ไม่ดีต่อสุขภาพเพื่อปลดปล่อยตัวเอง คนเหล่านี้มักจะโทษผู้อื่นเสมอ คิดว่าตัวเองถูกเสมอ พยายามข่มเหงผู้อื่น แสดงพฤติกรรมไร้ความรู้สึก ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร สิ่งนี้เองที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแตกร้าว และยังอาจทำลายโอกาสดีๆ อื่นๆ ในอนาคตอีกด้วย ผู้ที่มี ไอ คิว สูงแต่ อี คิว ต่ำ มักจะละเลยการดูแลตัวเอง พวกเขาคิดว่าเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องแลกมาด้วยสุขภาพกายและใจ การอดอาหารเป็นเวลานานหลายวัน การทำงานหนักอดหลับอดนอน ลองคิดดูสิคะว่า การปล่อยให้สมองและร่างกายทำงานหนักเกินไปเป็นเวลานานเช่นนั้น ใครจะสามารถทนทานอยู่ได้กันล่ะคะ นอกจากนี้ยังมีเด็กบางคนที่ตอนเด็กๆเก่งมาก แต่พอโตขึ้นกลับใช้ชีวิตแบบปล่อยปละละเลย มีพฤติกรรมที่บ้าบิ่น ตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ที่เรียบร้อยของพวกเขาในอดีตอย่างสิ้นเชิง สิ่งนี้สามารถอธิบายได้ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เพื่อที่จะรักษาสถานะลูกรักของแม่ หรือลูกที่ดีของบ้านให้คงอยู่ได้ พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ ถูกจำกัดอยู่ในกฎระเบียบของพ่อแม่ ไม่รับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็น ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในครอบครัว ประกาศนียบัตร เหรียญรางวัล หรือรายชื่อผู้มีผลงานยอดเยี่ยม ไม่เคยเป็นสิ่งที่พวกเขาปรารถนาเลยแม้แต่น้อย และสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็ย่อมเกิดขึ้น เหมือนลูกโป่งที่ถูกอัดแน่นจนเต็ม ความรู้สึกเชิงลบ ความคิดที่ถูกกดทับ ความเหนื่อยล้า และแรงกดดันที่แบกรับมาเกินกำลัง ก็จะระเบิดออกมาในที่สุด เด็กเหล่านั้นเมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาก็เริ่มที่จะต่อต้าน อีกเหตุผลหนึ่งที่อาจกล่าวได้ว่าทำไมเด็กคนหนึ่งที่เคยเก่งในสาขานี้มาก แต่กลับค่อยๆไม่โดดเด่นในสิ่งที่ตนเคยภาคภูมิใจ นั่นก็เป็นเพราะสาขานั้นไม่ใช่ความหลงใหลที่แท้จริงของพวกเขา คุณอาจจะโดดเด่นในบางสาขา แต่ก็ไม่แน่ว่าคุณจะชอบสิ่งที่คุณเก่งจริงๆ บางทีคุณอาจจะยอมทุ่มเทเรียนวิชานั้น เพียงเพราะเป็นความต้องการของพ่อแม่ หรือได้รับอิทธิพลจากผู้อื่น คุณเข้าใจผิดคิดว่าในเวลานั้น นั่นคือทั้งหมดที่คุณทำได้ คือการเรียนและเรียนให้เก่งในวิชานั้น แต่เมื่อโตขึ้นเจาะลึกเข้าไปในสาขาวิชานั้นๆ เมื่อได้ค้นพบตัวเอง คุณอาจจะตระหนักได้ว่า นั่นไม่ใช่ความหลงใหลที่แท้จริงของคุณเลย นักเรียนชายคนหนึ่งที่เคยเรียนสายศิลป์ภาษา แล้วมาเปลี่ยนเป็นเรียนครูคณิตศาสตร์ เขาต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงจากครอบครัว และยังเคยต้องเขียนคำร้อง ขอลาพักการเรียน เพราะวิชาที่เรียนยากเกินไป แต่แล้วในวันจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยครูฮานอยเมื่อไม่นานมานี้ นักเรียนชายคนนี้กลับกลายเป็นรองอันดับหนึ่งของมหาวิทยาลัย แม้ว่าจะเป็นนักเรียนห้องศิลปภาษา และเคยได้รางวัลที่สองของการแข่งขันนักเรียนเก่งภาษาเวียดนามระดับเมือง แต่คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของเพื่อนคนนี้ก็ยังคงทำได้ดีเสมอ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงกล้าตัดสินใจหักดิบเช่นนั้น เพื่อนคนนั้นเล่าว่าพ่อแม่แนะนำให้เปลี่ยนไปเรียนเศรษฐศาสตร์ เพราะกังวลว่าเงินเดือนครูจะน้อย แต่พอเรียนสาขานั้น เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นตัวเองเลย แต่เมื่อได้ยืนอยู่บนแท่นบรรยาย ได้อยู่เคียงข้างนักเรียน ได้ถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองสั่งสมมาในแบบของตัวเอง เขากลับรู้สึกสบายใจอย่างแท้จริง ฉันคิดว่าถ้าเรายังคงดื้อรั้นที่จะไล่ตามสาขาวิชาที่เราคิดว่าเราเก่ง แต่ไม่ได้รักมันจริงๆ ฉันกล้าเดิมพันเลยว่า ในที่สุดพวกเราทุกคนก็จะต้องท้อแท้กันหมดใช่ไหมคะ ท้ายที่สุดแล้ว ความหลงใหลเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนเราหลังจากผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้ว และพรสวรรค์ก็จะกลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้คนเราไปถึงความหลงใหลนั้นได้สำเร็จ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วนของเหตุผลที่มาจากแรงผลักดันจากภายใน แล้วสาเหตุจากปัจจัยภายนอกล่ะคะ มีอะไรอีกบ้างที่สร้างความสำเร็จให้กับคนเราได้ คนที่มีความสามารถพิเศษ มีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ พยายามสั่งสมความรู้ไม่หยุดยั้ง มีความสามารถในการปรับตัวรับมือกับทุกสถานการณ์ เติบโตทั้งด้านสติปัญญา และความฉลาดทางอารมณ์ แต่กลับไม่สามารถเจริญก้าวหน้าได้เลย เป็นเพราะอะไรกันคะ คำตอบยังคงอยู่ในปัจจัยอื่น ๆ นั่นก็คือ จุดเริ่มต้นจากครอบครัว สภาพแวดล้อมในการพัฒนา โชคชะตา หรือโอกาส คนที่ประสบความสำเร็จบางคนอาจดูเหมือนว่าสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขามักจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากข้อได้เปรียบที่ซ่อนอยู่ และโอกาสที่ไม่ธรรมดา รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ทำงานหนัก และมองโลกในแบบที่คนอื่นทำไม่ได้ สิ่งนี้ยังสะท้อนให้เห็นผ่านแนวคิดที่เรียกว่า ความบังเอิญทางศีลธรรม ของนักปรัชญาจอห์น รอลส์ กล่าวคือ คนจำนวนมากเชื่อในหลักทำตามความสามารถได้รับตามความต้องการ คิดว่าโอกาสจะเคาะประตูถึงทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ถ้าพวกเขาทำได้ คนอื่นๆก็ควรจะทำได้ และถ้าใครทำไม่ได้ นั่นเป็นความผิดของอีกฝ่ายเอง มุมมองนี้โดยรวมแล้วก็ไม่ผิด แต่ก็ไม่ถูกทั้งหมดเสียทีเดียว การที่พวกเขามีพรสวรรค์ มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น และมีทิศทางที่ถูกต้อง นั่นเป็นสิ่งที่น่ายินดีสำหรับพวกเขา แต่ทว่าการที่พวกเขายืนยันอย่างมั่นใจว่า ความสำเร็จของพวกเขาเกิดจากตัวพวกเขาเอง พวกเขาพึ่งพาตนเองทั้งหมด และคนอื่นๆที่ทำไม่ได้ เป็นเพราะพวกเขาไม่คู่ควร ไม่มีทั้งความพยายามและความสามารถนั้น ผู้คนเหล่านั้นยังคงขาดความเข้าใจอย่างแท้จริงค่ะ เพราะตามทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความบังเอิญทางศีลธรรมนี้ ไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำจะถือว่าเป็นของมนุษย์โดยสมบูรณ์ ไม่มีอะไรที่มนุษย์เป็นเจ้าของหรือตัดสินใจได้โดยสมบูรณ์ แม้แต่สุขภาพกาย สุขภาพจิต สติปัญญา ไอ คิว ที่ใช้ในการเข้าร่วมกิจกรรมการทำงานและการสร้างสรรค์ การได้เกิดในประเทศที่มีสันติภาพ การได้เข้าถึงพื้นฐานการศึกษาที่ดี การมีสัมพันธภาพทางสังคมที่ดี ครอบครัว เพื่อน ทั้งหมดล้วนเป็นพรสวรรค์รูปแบบหนึ่งที่มนุษย์ได้รับมาโดยไม่ต้องทำอะไรเลย สิ่งเหล่านี้คือเงื่อนไขที่มีลักษณะบังเอิญทางศีลธรรม มุมมองนี้ในตอนแรกอาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้งมากมาย เพราะดูเหมือนจะสุดโต่งและไม่ยอมรับความสามารถส่วนบุคคล อย่างไรก็ตาม ในมุมมองที่เป็นกลาง มันกลับสอนบทเรียนอันล้ำค่าเกี่ยวกับความกตัญญูรู้คุณ ความเข้าใจ พูดง่ายๆก็คือ ฉันประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเพราะโชคดีที่ได้เกิดในประเทศที่ไม่มีสงคราม ได้เข้าถึงเทคโนโลยีการศึกษาที่ทันสมัย เพราะฉันมีครูอาจารย์ เพื่อนที่ดี พ่อแม่ที่ดี และเพราะนโยบายที่ดีของรัฐบาล ดังนั้นความสำเร็จนี้จึงเป็นผลมาจากความพยายามของสังคมทั้งหมดที่มอบให้กับฉัน ฉันจึงอยากจะสวยช่วยเหลือสังคมเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณนั้นค่ะ และก็ต้องกล่าวถึงอีกปัจจัยหนึ่ง นั่นก็คือคำหยาบๆคำหนึ่งที่เรียกว่า จังหวะ บางคนจังหวะมาขวางไม่ได้ คือเมื่อคว้าจังหวะไว้ได้ ก็รุ่งโรจน์เหมือนว่าวติดลมบน แต่โปรดจำไว้ว่า จังหวะมักจะไม่ยั่งยืน มันเป็นเพียงชั่วคราว เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง ผู้คนมักจะเรียกคนที่เคยรุ่งเรือง เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของชื่อเสียงว่า คนหมดเวลา หรือหมดช่วงแล้ว ฟังแล้วเจ็บปวด แต่ก็เป็นสัจธรรมค่ะ เราทุกคนมีโอกาสถูกแทนที่ได้เสมอ โลกยังคงหมุนเวียนไป จะมีคนรุ่นใหม่ ผู้มากความสามารถคนอื่นๆ เข้ามาสานต่อ สิ่งสำคัญคือ ผู้ที่เคยเป็นอัจฉริยะเหล่านั้น ได้เคยทุ่มเทเรียนรู้ อุทิศสติปัญญาและความสามารถเพื่อสังคมอย่างเต็มที่แล้ว พอพูดถึงตรงนี้ก็ให้นึกถึงคำพูดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เคยกล่าวไว้ว่า ฟอร์มการเล่นเป็นเพียงชั่วคราว แต่คลาสคือตลอดไป ดังนั้นจึงสามารถยืนยันได้ว่า ผู้ที่มีความสามารถพิเศษไม่ได้เกิดขึ้นมาและหายไปเอง เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในคุณสมบัติบางอย่าง อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และแตกต่างกันไปได้ค่ะ หวังว่าสิ่งที่เราได้แบ่งปันไปนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยจุดประกายจิตวิญญาณแห่งการใช้ชีวิตในตัวเราทุกคน ให้กลับมาสดใสอีกครั้งนะคะ หากคุณรู้สึกเห็นด้วยกับสิ่งที่เราได้แบ่งปันไปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง และรอติดตามพอดแคสต์ตอนต่อไปของช่องเรื่องเล่าจากใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ